เคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EKOCCHANNEL ก็วันนี้นะครับผมผมมีไมค์ตัวหนึ่งนะครับที่จะมารีวิวกันนะครับมันเป็นไมค์ dynamic นะครับผมที่ มีชื่อว่านะครับ fifine เค หกแปดแปด ตัวนี้นะครับผมเป็นไมค์ dynamic ราคาที่ได้มาต้องบอกก่อนเลยว่าประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทมั้งครับผม ได้มาจากอ่า เจ ไอ บี นี่เห็นปะสติกเกอร์อยู่นี่นะครับ เจ บี ประกัน ไอ ที Connect นะครับตัวนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อได้สองระบบนะครับก็จะมี ยู เอส บี เป็น Type C นะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ อีกระบบหนึ่งถ้า เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ต้องต่อผ่านเอ่อ Audio Interface นะครับผมเป็นกล่องนะครับเหมือนแอมอ่ะอืมแต่ต่อเข้าคอมนะครับผมเป็นไมโครโฟนพอดแคสต์นะครับผมที่เขาเขียนไว้ระบุหน้ากล่องนะครับแต่จริงๆมันก็สามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผมแล้วแต่เราจะใช้เลยหน้ากล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ Better Voice นะครับ Reproduction เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล่องมันเป็นกล่องใหม่ด้วยนะครับผมถ้าเป็นกล่องรุ่นเก่านะมันจะเป็นรอยยิ้มตรงเนี้ยสีแดงๆแล้วก็มีอะไรไหมตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะครับนำคงนำเข้าอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เขานะครับ fifine ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าบอกแพ็กเกจข้างในนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับเป็นอ่าไมโครโฟน with shock mount นะครับผมเป็นไมโครโฟนด้วยกับ shock mount ก็คือจะเป็นตัวไมค์แล้วก็เป็น shock mount ตัวนี้นะฮะสายนะครับ ยู เอส บี C นะครับ Type C นั่นเองนะครับ to ยู เอส บี สองจุดห้า เมตรนะครับผมหนึ่งเส้นก็เป็นอ่าตัวแปลงอะแดปเตอร์แปลงนะครับเป็น ห้าทับแปด เป็น สามทับแปด มั้งผมแล้วก็เป็น user manual ก็ในกล่องเปิดดูในกล่องเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรมั่งคือจริงๆอ่ะผมเปิดดูไปแล้วอ่าเปิดมาก็จะเจอคู่มือเลยอ้อที่สำคัญเลยผมสำหรับไมค์ dynamic เวลาพูดอะครับมันต้องพูดประมาณนี้นะสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับต้องพูดตรงๆนะครับไม่สามารถมาพูดข้างๆอย่างนี้ได้นะรุ่นนี้ต้องพูดตรงๆเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าไอตัวรับเสียงมันอยู่ข้างหน้านี่แล้วก็บอกปุ่ม mute ปุ่มอะไรนะข้างในนี้ก็จะมีบอกอ่าสเปคของไมค์ด้วยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดดูให้นะอาจจะเร็วๆนิดนึงนะครับอยู่หน้าไหนเนี่ยจำไม่ได้ละตอนแรกหาไม่เจอเว้ยคิดว่าไม่มีเออแล้วนี้หาไปหามาแม่งมีเว้ยอยู่ไหนวะเออต้องบอกก่อนว่าไมค์ตัวนี้มันเป็นแบบว่า plug and play นะก็คือเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนี่ครับมันจะเป็นสเปคแบบย่อๆเป็นไมค์ type dynamic นะครับผม polar pattern นะครับการรับเสียงก็คือเป็น cardioid รับเสียงด้านหน้านะครับด้านบนนะครับผมพูดเหมือนไมค์ร้องเพลงปกติเลยเออพอร์ตนะครับผมมี ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ตามนั้นนะครับผมก็จะประมาณนี้มันจะมีสเปคในละเอียดแบบโดยละเอียดในในในเว็บของเขาอีกนะครับก็จะเป็นประมาณถ้าใครแบบว่าอยากดูก็สามารถ pause ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูซะไปเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่ามันมีอะไรมั่งนะฮะเปิดมาก็จะเจอโฟมนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าขาไมค์ตัวนี้มันเป็นขาไมค์สำหรับแบบว่าคนที่ไม่มีขาไมค์ตั้งโต๊ะหนีบหนีบขอบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้ตัวนี้ได้ไมค์มันไม่คว่ำแน่นอนนะครับเพราะว่ามันหนักมากฟังเสียง นี่เห็นปะหนักหนักมากเป็นเหล็กอะครับผมร่วงใส่เท้าก็เจ็บแล้วก็จะมีนะครับเป็นอันนี้ตัวแปลงครับอะแดปเตอร์สำหรับเอาไว้ต่อ ต่อเข้าอาขาไมค์นะครับผมบางทีมันรูเล็กรูใหญ่นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้แปลงได้นะฮะโอเคไป งงใช่ไหมว่าไมค์มันหายไปไหนนะครับผมก็คือเจ้าตัวไมค์เนี่ยผมใช้พูดตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่เปิดคลิปอะเออเออเนี่ยจะให้ดูว่าขาไมค์มันหนักแค่ไหนนะครับเนี่ยถ้าเราไม่มีมันใช่ปะกล่องมันก็จะเพเยอะใช่ปะพอเราวางปุ๊บ เป็นไงหนักไหมกล่องนี้หนักเพราะขาไมค์อย่างเดียวเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคไมค์กันหน่อยละกันนะครับผมไอเรื่องเสียงอ่ะคือพวกคุณอ่ะฟังกันมาตั้งแต่แรกแล้วเว้ยเออแต่ผมไม่ได้บอกเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องสเปคไมค์เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปที่อ่าตัวไมค์ไมค์ของกล้องตัวนี้ละกันนะครับจะได้แบบว่าชัดเจนกันโอเคผมก็ตัดมาที่ไมค์กล้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้นิดนึงมันย้อนแสงนะฮะโอเคนี่ครับตัวไมค์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นโลหะนะครับผมตัวนี้เป็นโลหะโลหะนะครับแล้วก็มี shock mount นะครับผม shock mount จะมีขายึดอยู่สี่เส้นนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นปะสี่เส้นนะผมเวลาพูดผมเจ้าตัวนี้นะจะต้องรับเสียงผ่านตรงนี้พูดตรงนี้จะไม่ได้ไม่ได้ยินนะครับจะได้ยินเบามากปุ่ม mute เสียงนะครับจะอยู่ด้านใต้นี่เห็นปะสามารถกดได้ เห็นไหม ประมาณนี้อ่าด้านหลังนะครับผมนี่จะเป็นอย่างนี้นี่ครับผมตรงนี้จะเป็นเร่งเสียงไมค์นะครับผมก็คือรับเสียงได้ดีแค่ไหนแล้วก็มาตรงนี้เลยอยาก boost ไมค์แค่ไหนปรับตรงนี้เลยตรงนี้เป็นการมอนิเตอร์เสียงนะครับผมเป็นรูปหูฟังถ้าเราอยากมอนิเตอร์ก็เปิดตรงนี้ได้ฟังเกมฟังอะไรก็เปิดตรงนี้ได้หมดแต่บางทีเราอยากให้มันแบบว่าเราเล่นเกมผ่านจอใช่ปะแล้วเราเชื่อมตรงนี้เราอยากให้แบบมันออกตรงเนี้ยแล้วเราก็ต่อจากสายเข้าหูฟังนะครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า ฟังได้นะครับผมแต่เราก็จะได้ยินเสียงตัวเองด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังมากหมายถึงเสียงเราอะนะแต่เสียงเกมก็ยังดังปกตินะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวต่อ X เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับอุ๊ยไฟดูดไฟดูดนี้ก็เป็นอ่า Type C นะครับผมนี่คือสายที่เขาให้มานะก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นยางนะยาว สองจุดห้า เมตรไมค์ตัวนี้นะครับเสียงก็ค่อนข้างที่จะดีเลยจากที่ใช้มาคือมันก็ให้เสียงที่ดีตามสไตล์ของมันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้างในนะนี่ ตัวรับเสียงอยู่ตรงนี้ ปลายนี้ ตัวไมค์นะครับห้ามเคาะเด็ดขาดถ้าเคาะปุ๊บแม่งมีโอกาสที่แบบว่าไมค์จะแตกได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับห้ามไปเคาะอย่างเงี้ยเนี่ย ประมาณนี้แบบตึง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 อ่ะเออห้ามไปเคาะที่ปลายไมค์นะลูบได้นะครับผมลูบได้จับได้นะครับออกแรงได้แต่แตะได้แต่อย่าไปเคาะปุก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 อย่างเงี้ยไม่เอานะครับผมแล้วก็ไอตัวแปลงตัวนั้นนะครับมันเขาให้มาใส่ตรงเนี้ยเนี่ยปะแต่ของผมมันมีอยู่แล้วนะครับผมเป็นสีดำๆตัวเนี้ยเป็นของไมค์ตัวเก่าแล้วมันผมใช้มานานมากแล้วขาเนี่ยดูจากรอยสนิมเนี่ยปะคือมันก็ยังอยู่นะครับตัวแปลงก็เลยใช้ตัวนี้ตัวสีทองนั้นก็ไม่ได้ใช้นะครับก็เก็บไว้เสียงก็ฟังกันมาตั้งแต่แรกอะเนาะคือถ้าใครอยากไปว่าฟังเสียงกันเพิ่มเติมนะครับก็ไปฟังกันใน stream ผมก็ได้นะมันจะมีแบบว่าพูดเพิ่มเติมใน stream นะครับผมตั้งแต่วันที่นะวันที่เท่าไหร่เอ่ยแต่วันที่หนึ่งกันยานะครับผมสามารถไปฟังได้ตั้งแต่หนึ่งกันยาถึงห้ากันยามาเลยจนถึงตอนนี้ก็สามารถฟังกันได้จ้ะเออแล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับจากที่ใช้มาค่อนข้างดีเลยเวลาเราตะโกนนะครับมันก็จะลดเสียงให้ด้วยเวลาเราพูดก็จะลดเสียงให้นิดนึงลดเสียงเกมหรือว่าเสียงอะไรเงี้ยทำให้เสียงเรามันดีขึ้นผมจะไม่ได้เปรียบเทียบไมค์ตัวนี้กับเจ้า HyperX ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้นะเพราะว่ามันคนละระบบกันมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เนาะ เสียงก็เป็นอย่างที่ได้ยินกันมาตอนแรกนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ตัดสินใจเอากันนะครับผมจะซื้อดีไหมนะครับผมสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับผมก็ดีไซน์มันก็โอเคนะแต่คล้ายๆกับพวกไอ Shure ก็พูดพูดชื่อแบรนด์ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะอีกอย่างผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาด้วยนะครับผมก็สมกัน Type คล้าย Shure หน่อยแต่เสียงก็ต่างกันตามราคานะตัวนั้นมันเป็นหมื่นนะเนาะตัวนี้มันแค่ สามพันกว่าบาทเนาะก็ตามนั้นนะฮะเอ่อมีอะไรที่ลืมพูดอีกไหมการเชื่อมต่อตัวนี้ก็มันก็ใช้ได้เลยนะเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับสามารถตั้งค่าในพวกอ่า โอ บี เอส พวกอะไรเงี้ย Stream Streamlabs เงี้ยเวลาเรา stream อะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมอ๋อแล้วก็เสียงที่ได้ยินนะครับผมตอนแรกมันเป็นเสียงแค่อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมลดไมค์ไว้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหม ตุ่มมันจะอยู่ข้างล่างพอดีเลยนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผมไม่ได้โกหกนะน่าจะประมาณนี้ตัวไมค์ก็ไม่ได้หนักมากนะอืมจากที่แบบว่าถือมานะครับก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่จะประมาณนี้นะครับ อืมปุ๊บหลายๆมุมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสงสัยอะไรก็ถามกันไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเสียงก็ได้ยินกันไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
โอเคครับผมก็อันนี้เป็นขอแทรกระหว่างก่อนจะจบคลิปสักนิดหนึ่งนะครับพอดีลืมพูดเรื่องอ่าการตัดเสียงรบกวนของเจ้าไมค์ตัวนี้การตัดเสียงรบกวนของมันดีแค่ไหนดีแค่ไหนหรอก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าจากแบบอ่ารถขับผ่านหน้าบ้านเงี้ยเราจะยังได้ยินอยู่บ้างนะถ้าสมมติเราใช้ไมค์เป็นพวกไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่าอะไรเงี้ยแต่เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้ยินเลยหมาที่ว่ามายืนแถวหน้าบ้านผมอันนี้ก็จะไม่ได้ยินเลยครับอะไรที่มันเลยประมาณแบบครึ่งเมตรเมตรหนึ่งไปก็คือจะไม่ได้ยินละแต่อะไรที่อยู่ในบริเวณ area ตัวคอมเนี่ยแบบอย่างเวลาเสียงกดเมาส์เสียงเราอิงเก้าอี้แล้วมันร้องแอร์เสียงเก้าอี้มันลั่นอะไรเงี้ยก็ยังพอที่จะได้ยินอยู่บ้างครับจะประมาณนี้
เดี๋ยวผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นไมค์ประจำช่องตัวใหม่ของผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บ